สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ มีภารกิจนำวัว ตัวเมีย2ตัวนะครับ เป็นวัวท้อง1ตัวคือเจ้าขาวนะครับ แม่ขาวตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ แม่สื่อนะครับ แม่สาว มุกนะครับ นำไปส่งให้ลูกค้านะครับ ซึ่งท่าน มาดูวัวแล้วท่านชอบนะครับ ท่านก็มาขอซื้อนะครับตอนแรกผมเองก็ไม่อยากจะขายนะครับ เพราะว่ากะว่าจะเก็บชุดนี้ ไว้เลี้ยงนะครับ เพื่อจะทำเป็น แม่บล็อกแม่พันธุ์นะครับ แต่ท่านเองก็ เป็นลูกค้าเก่านะครับ เป็นลูกค้าเก่าแล้วท่านก็มาติดต่อ ซื้อ ให้กับพี่ชายนะครับ สุดท้ายผมก็ใจอ่อนนะครับ ขายให้เขาไปนะครับ ในราคา ตัวละ20กว่าๆนะครับ 20,000 กว่าๆครับ ก็ตอนนี้ก็เตรียมที่จะ นำวัวไปส่งให้กับลูกค้านะครับ อยู่ต่างอำเภอนะครับ ก็ไปไม่ไกลมากครับ20กว่ากิโลนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เอาขึ้นรถหมดแล้วนะครับ ผมก็จะนำเชือกมาผูกที่คออีกเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขา ป้องกันหลุดนะครับ เฉพาะเชือกที่ผูกสนสะพายบางครั้งเนี่ย อาจจะเกิด <coughs> การผูกขาดได้ครับ ก็เลยต้องนำปลายเชือก หรือเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับ มามัด รอบคอเขาด้วยนะครับ เพื่อจะได้กันนะครับ ป้องกันไว้นะครับ ก็เคยมี ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ผูกเชือกคอ เชือก สนสะพายขาดนะครับ เขาตกใจระหว่างที่เดินทางครับ ก็เคราะห์ดีนะครับว่าเขาไม่ได้หลุดไปไหนนะครับ ก็ ลงมาจอดรถแล้วก็ มัด เชือกสนสะพายแล้วก็ผูก คอไว้นะครับ ยิ่งถ้าเป็น วัวตัวใหญ่วัวสูงๆเนี่ยเราจะต้องดึงหน้าเขาให้ต่ำๆนะครับ แต่วันนี้ก็ แซงเหล็กกรงเหล็กมันก็อยู่สูงนะครับ ไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ก็สูงก็เลย มัดหน้าเขาลอยๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ตัวมุกนี่ก็เขาก็จะระแวงระแวงหน่อยนะครับ ส่วนตัวขาวนี่เขา ขึ้นรถลงรถบ่อยนะครับ ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ ส่วนตัวมุกนี่เขาขี้ระแวงหน่อย ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็น ภาพภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นนะระหว่างที่ อยู่กำลังจะ มัด เชือกคอของเจ้าขาวนะครับว่า เวลาเราผูกเชือกวัว อยู่บนรถบนอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับสำหรับนายฮ้อยมือใหม่เนี่ยเดินผ่านตัวขาวเนี่ยเมื่อกี้ back kick ใส่ผมไปแล้วนะครับแต่ เคราะห์ดีนะครับว่าผมยืนอยู่ห่างนะครับ ไม่โดนนะครับ วัว บางตัวเนี่ยเขาเตะ ดีนะครับ เตะ back kick <laughs> นายฮ้อยเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับนี่ ก็ดึงเชือกเจ้าขาวนะครับปกติเนี่ยเขาจะต้องมัดหันหน้าไปหากันนะครับหันหน้าอยู่ด้านเดียวกันแต่วันนี้ผม เกิด มึนๆยังไงไม่รู้นะครับก็ ผูกอยู่คนละด้านนะครับวันนี้นี่ขึ้นไปดันเพื่อจะให้ตัวขาวเนี่ยเดินเข้ามาอยู่มุมรถนะครับ แต่แม่มุกก็กันไม่ให้ตัวขาวเข้าไปนะครับ แม่มุกนี่เอาก้นปิดไว้ไม่ให้แม่ขาวเดินไปที่มุมนะครับนี่ก็เลยกลายเป็นขวางกันนะครับปกตินี่ผมต้องเปลี่ยนเชือกแม่ขาวนะให้มาอยู่ด้านเดียวกับแม่มุกนะครับแต่ ผมเองก็ ไม่ยอมเปลี่ยนนะครับก็จะอยากจะผูกแบบสลับหัวนะครับแต่แม่มุกเขาไม่ยอมให้ แม่ขาวเข้าไปนะครับผมก็เลย ใช้วิธีใช้มือดันนะครับพอดันไม่เข้า ก็เลย นี่พอดันไม่เข้าก็ดึงเชือกนะครับดึงเชือกมัดไว้ตรงนี้เลยนะครับ มัดเชือก แม่ขาวนะครับ หลังจากมัดเชือก สนสะพายสายสนสะพายเสร็จก็จะเอาปลายสายนะครับ จะเอาปลายสาย ไปมัดคอแม่ขาวนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ป๊าบเข้าให้ครับโดน back kick แม่ เทาแม่มุกเข้าให้หนึ่งดอกนี่เป็นไงท่านชมทะลุเหล็กมาเลยนะครับท่านชม <laughs> โดนไปครับหนึ่งดอกนะครับเช้านี้นะครับแหม นี่ถึงกับลงมาอยู่ข้างล่างเลยยอมนะครับ ยอมมาอยู่ข้างล่างเนี่ยต้องใช้มือลอดอีกช่องหนึ่งครับก็มีความห่างจากก้นแม่มุกอยู่ ระยะหนึ่งครับประมาณ50 เซนนะ ก็เลยต้องมามัดแบบนี้แทนนะครับนี่ <laughs> ก็ ช่วงเอาขึ้นรถนี่ก็ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มัด ไม่มีเหตุการณ์ก็ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ หลังจากมัดล็อกคออะไรเสร็จก็ ปิดฝาท้ายนะครับรถผมเองก็เป็นรถที่ไม่ได้ทำมาสำหรับการ ขนย้ายวัวแบบจริงจังนะครับเพราะว่าเป็นอาชีพเสริมนะครับ อาชีพเสริมก็ไม่ได้ซื้อขายบ่อยครับ เดือน2 เดือนอาจจะมีสักครั้งหนึ่งผมก็ใช้รถ นี่ กระบะแซงทั่วไปเนี่ยครับแล้วก็เอาไม้ไผ่ มาเสียบป้องกันไม่ให้เขาร่วงหล่นแค่นั้นเองนะครับก็ใช้เชือก มา ผูกมามัด นะครับ ใช้ไม้ไผ่ก็มีความเหนียวความอดทนอยู่นะครับ ก็หลังจากเดินทางมาถึง เจ้าของวัวนะครับที่ ท่านจะรับซื้อนะครับ นี่ ก็แกะเชือกเอาแม่ขาวลงนะครับแกะเชือกคอนี่ดูคอแม่ขาวนะครับเปื้อน เพราะว่าเอาหัวไปสลับกันนะครับก็เลยเปื้อนหมดเลยนี่ <laughs> คอแม่ขาวนี่เปื้อนมูลเปื้อนขี้ของไอ้เจ้ามุกหมดเลยนะครับแม่ขาวเขาขึ้นรถลงรถแบบง่ายๆครับเป็นวัวขึ้นรถลงรถแบบสบายๆนะครับ นี่ ก็จูงไป รอเจ้าของคนใหม่เขานำหลักนำหมุดมาปักนะครับเขาจะเลี้ยงแบบ ผูกล่ามนะครับ ก็ไม่มี รั้วรอบนะครับก็ทุ่งนาแถวนี้ก็หญ้าเยอะมากท่านผู้ชม พื้นที่ รอยต่อระหว่างอำเภอ2กับอำเภอหนองม่วงไข่เนี่ย เขาจะทำการเกษตรเยอะนะครับ อำเภอหนองม่วงไข่เนี่ยเขาก็จะปลูกข้าวนาปังกันนะครับ ส่วนที่ รอยต่ออำเภอ2ติดกับอำเภอหนองม่วงไข่เนี่ยเขาก็จะปลูกข้าวโพดนะครับเป็นข้าวโพดสัตว์นะครับข้าวโพดสำหรับเลี้ยงสัตว์กันนะครับ หลังจากที่เขาทำนาเสร็จแล้วเขาก็จะปลูกข้าวโพดพื้นที่นาบางส่วนก็จะเป็นไร่ข้าวโพดเป็นไร่ถั่วเหลืองอะไรประมาณนี้ครับก็มีส่วนน้อยนะครับที่จะเป็นที่นาว่างเปล่านะครับ นี่ก็บริเวณหน้าบ้านของท่านนะครับที่เจ้าของคนใหม่เขาซื้อนะครับก็มีหญ้าสูงมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหญ้าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหญ้าแพรกหญ้าขนประมาณนี้ครับ แม่ขาวก็มีหน้าตาตื่นตระหนกนิดหน่อยครับเพราะว่าปกติเขาอยู่กัน4ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยให้เดินทุ่ง ครับวันนี้มาพื้นที่ใหม่นะครับ มาเจอเจ้าของคนใหม่ ก็มี อาการหวาดระแวงนิดหน่อยนะครับ หวาดระแวงนิดหน่อยนี่เขายืนห่างๆเขากลัวคนใหม่ครับ หลังจากที่มัด เจ้าขาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เดินมาแกะ เชือกให้กับเจ้ามุกนะครับนี่ แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมมาลุ้นกันนะครับนี่ ท่านผู้ชมดูอาการของเจ้ามุกนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าเจ้าของคนใหม่เขามายืนอยู่ด้านหลังของผมนะครับ เขาเกิดความกลัว คนใหม่ครับ เจ้าของคนใหม่ครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ นี่ ตอนนั้นผมก็คิดว่าเขา เจ้ามุกเขาสะดุ้งมือผมนะครับ เนี่ยผมก็แกะเชือกคอของเขาออก นี่ระหว่างที่แกะเชือกคอนะครับ เขาก็นิ่งๆอยู่นะครับ จากนั้นก็ไล่เชือกออกตามเหล็กตาเหล็กตาแซงเหล็กนะครับ ระหว่างนั้นเขาก็นิ่งๆอยู่นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมเองก็ไม่คิดว่าภาพที่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าจะเป็นภาพที่เกิดขึ้นนะ ผมเองคิดว่า เจ้ามุกไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเจ้าขาวก็ลงไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นี่หลังจากที่เชือกคลายแล้วนะครับท่านผู้ชมมาดูนี่ <laughs> เจ้าของคนใหม่เขาอยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับ <laughs> ถือค้อนถือเหล็กด้วย <laughs> เขาเกิดความกลัวเลยครับ โดดลงไปเลยครับ จากนั้นก็ดึง ผมเองก็ดึงเก็บไว้นะครับ นี่เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับนายฮ้อยมือใหม่ นายฮ้อยสมัครเล่นนะครับ เวลาวัวกระโดดลงจากรถแล้วอย่าดึงเชือกไว้นะครับท่านผู้ชมต้องปล่อยนะครับ จริงๆแล้วต้องปล่อยเชือกออก เพื่อไม่ให้เชือกนั้นมาบาดมือเราด้วยนะครับ ไม่ให้จากนั้นก็ไม่ให้วัวเขาได้รับบาดเจ็บด้วย จริงๆแล้วตอนนี้ถ้าปล่อยเชือกไปเชือกก็จะไม่ขาดออกจาก ห่วงเหล็กที่คอนะครับ ตอนนี้ห่วงเหล็กขาดนะครับ นี่หน้าแหงนไปเลยครับ เชือกขาดไปแล้วท่านผู้ชม <laughs> แต่โชคดีนะครับ เพราะว่า เจ้ามุกอ่ะเขาไม่ใช่วัวที่เตลิดนะครับ วิ่งเตลิดไปไหนครับเขาก็วิ่งมาหาแม่ขาวเนี่ยครับท่านผู้ชม จากนั้นผมก็ใช้กล้วยนะครับ บอกเจ้าของคนใหม่ไปเอากล้วยมาล่อ จากนั้นก็มัดนะครับ ส่งมอบวัวให้เจ้าของคนใหม่ได้สำเร็จนะครับ <laughs> วันนี้นะครับกว่าภารกิจนี้จะเสร็จสิ้นนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ <laughs> จากที่จะทำกันซื้อขายแบบง่ายๆ ปรากฏว่าวันนี้นี่ ก็ใช้เวลาในการ ล่อจับเจ้ามุกอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับ อุทาหรณ์สำหรับนายฮ้อยสมัครเล่นนะครับ เวลาเอาวัวขึ้นรถลงรถต้องใช้ ความระมัดระวังนะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ